สวัสดีค่ะ พบกับบ้านเฮามีสุข Channel นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ บ้านเฮามีสุข Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาถึงแล้ว วันนี้มีแขกมาเยี่ยมบ้าน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุดดีใจใหญ่เลย
ดีใจ
คุดมันจะเป็นอย่างนี้แหละจะดี
หยุด อย่าไป
โอ้โห มีของฝากเพียบเลย
มีของฝากเพียบเลย นายจะทำอะไรคะ
กำลังจะย่างปลาดุก
กำลังจะย่างปลาดุกคนดังไฟนะคะ ตอนนี้
ดัง
วิธีดังไฟนะคะ
ขนมปลาเปาไม่ได้
นี่ขนมไข่หงส์นะคะ แล้วก็ซาลาเปา ระหว่างรอปลา
กินน้ำชารอก่อน ใส่เป็นชิ้นเป็นชิ้น
แล้วเราก็มาเข้าครัวกันนะคะ
ตัวใหญ่เลยเนาะ มันก็เลยงอ หรือเขาดึงออก ไฟมันลุก น้ำมันมันเยอะ ไฟมันเลยลุก จะพลิกนะ
ปลาดุกนิโกนะคะ ฝีมือลูกไป <laughs> นี่คนรอทานนะคะ คนรอทานปลาดุกย่างนะคะ
เรามีไก่ย่างแล้วก็ส้มตำปลาดุกย่างเราก็มี
ค่ะ แต่มือนี่สะอาดแล้วใช่ไหมคะ
สะอาดแล้วค่ะ ล้างเรียบร้อย
ค่ะน้ำเหนืออันนี้ใครซื้อคะคุณพ่อซื้อ
ใครไม่รู้
ใครไม่รู้ซื้อมา
เลยเอามา
นะคะ มื้อเช้า
น้ำจิ้ม
น้ำปลาหวานเหรอ
น้ำปลาหวานกับสะเดาค่ะ โอ้มีองุ่นด้วยมันเข้ากันไหมคะคุณพ่อ
ล้าง
เขาล้างของคาวอยู่มาเอาของหวานไม่ได้ล้าง
โต๊ะโน้นไม่ไป
ให้คนละทำให้คนละโต๊ะแล้วนะก็ยังจะไปแย่งกันอีกนะคะ
ของข้างนอกน้องเข้า ไหนเขากินอันสิ
นั่น พ่อประทีปนะคะจ้ะเอาองุ่นไปก่อนอย่างเดียวนะคะไป
ล้างแล้ว
มื้อเช้าที่แสนจะวุ่นวายนะคะ คุณอยากกินอะไรคุณ รักแค่ไหนโอ้โห
กินเลยกินเลยไม่ต้องมองหน้า
มีการซาบซึ้งด้วยนะ
มันไปยังไง มีพ่อเดียว
หยุดไปละ
ได้ไหม ลูกเดียวเหรอ
แล้วมีพ่อเดียว
มันเป็นลายๆอ่ะ
เป็นไงผ่านไหม
โอ้ ปลาตัวใหญ่
อันนี้อะไรคะสะเดา อ๋ออร่อยนะเนี่ย
กินกับส้มตำ
ใช่ใช่ใช่ ลองก่อน <laughs> ไม่
ผมหน่อยๆ
ก็ไม่ไหนวันนี้เขาสมใจนะคะเขาอยาก
อร่อยอร่อย
ได้น้ำปลาหวานกับปลาดุกนะคะได้ได้ได้
ลองข้าวเหนียวดำ
แม่กับผ่านปลาดุก
อร่อย
ดูสิ จานโด่งอะคำหนึ่ง
น้ำปลาหวานอยู่เนี่ยพ่อ
อือหือเต็มเต็มคำค่ะแซ่บอ่ะของคุณยายสายยุดดูสิ
นี่ผักต้ม
ผักต้ม ยายสายยุดอร่อยอ่ะพี่หนูนาพาน